ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงและทวีความเดือดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับสำหรับกรณีของไอซ์รักชนกศรีนอกสสกทมพรรคประชาชนที่ออกมาเรียกร้องให้กันจอมพลังช่วยผลักดันเรื่องของการแก้ไขแก๊งสแกมเมอร์ชาวกัมพูชาโดยมีการเอ่ยชื่อของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและก็ทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมไปถึงมีการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างร้อยเอกธรรมนัสกับทางด้านของเบนสมิธตัวการใหญ่ของแก๊งสแกมเมอร์ด้วย ซึ่งเมื่อวานนี้ครับในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอครับได้มีการเชิญทางด้านของรักชนกศรีนอกสสกทมพรรคประชาชนและก็มีการโฟนอินทางด้านของคุณกันจอมพลังมาร่วมแลกเปลี่ยนความเห็นถึงกรณีชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะเรื่องของการเปิดเครื่องขยายเสียงและก็มีการเปิดเสียงผีและเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก โดยนางสาวรักชนกครับกล่าวว่าคะแนนนิยมของคุณกันจอมพลังเนี่ยพุ่งทะยานทะลุเพดานถึงขนาดที่ว่าฝ่ายการเมืองเช่นนายกจะไม่กล้าออกมาวิพากษ์วิจารณ์หรือพูดถึงอย่างตรงไปตรงมาเพราะทำให้เสียคะแนนนิยมมันมีความเอ๊ะเต็มไปหมดแต่ต้องยอมรับกันตรงๆว่าไม่มีใครกล้าออกมาพูดไม่มีใครกล้าตั้งคำถามเพราะว่าถ้าตั้งคำถามก็จะโดนทัวร์ลงพร้อมตั้งข้อสังเกตถึงกรณีที่กันจอมพลังพยายามบอกว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง รักชนกบอกว่าไม่ว่าคุณกันจะไปปรากฏตัวที่ไหนไม่ว่าจะเป็นที่งานกระทรวงเกษตรหรือที่พะเยาคนเขามัดรวมว่าเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันและแบบนี้จะบอกว่าไม่ยุ่งการเมืองดิฉันก็คิดว่ามันน่าจะต้องตั้งคำถามและอีกอย่างหนึ่งที่ต้องถามหนักๆก็คือพอคุยกันบอกว่าไม่ยุ่งการเมืองวันดีคืนดีวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของพรรคประชาชนบอกว่าคุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคน้ำลายพูดอย่างเดียวมีแต่ข้อเสนอทำไมถึงไม่ไปทำทั้งที่ตัวเองมีการควักเงินและบางส่วนอาจจะได้รับการสนับสนุนมาจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าด้วยซ้ำดิฉันคิดว่าถ้าคุณกันเป็นกลางทางการเมืองอย่างแท้จริงไม่ได้เอาสิ่งที่เป็นต้นทุนกระแสหรือประชาชนเก้าล้านคนที่เป็นแฟนคลับไปเป็นเครื่องมือของพรรคการเมืองไหนดิฉันก็คิดว่าคงไม่ต้องออกมาตั้งคำถามกันแต่ที่ดิฉันต้องออกมาตั้งคำถามเพราะว่าตอนนี้คุณธรรมนัสถูกสังคมตั้งคำถามอย่างหนักรักชนกกล่าวต่อไปอีกนะครับว่าเสียดายที่วันนี้คุณกันจอมพลังไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้เพราะเวลามีรายการต่างๆเชิญก็ให้โอกาสซึ่งเวลาไปออกรายการก็จับคนมาเชือดเรียกว่าขึงพืชกลางรายการและตามล่าแม่มดกันเลยทีเดียวตนก็เสียดายที่ไม่มีโอกาสได้เจอตัวคุณกันตัวต่อตัว ทำให้กันจอมพลังปฏิเสธว่าตอนนี้ตนอยู่ชายแดนปกตินะโฟนอินเท่านั้นเพราะงานชายแดนสำคัญกว่าการมาบอกว่าเอาคนมาขึงพืชมันอคติไปนิดหนึ่งทางด้านของไอรัชนกจึงบอกว่าประชาชนสามารถใช้วิจารณญาณเองได้กันจอมพลังออกรายการโหนกระแสมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างรุนแรงมากเรื่องการเอานักสิทธิ์มาแขวนก็ต้องยอมรับว่าเป็นการเอานักสิทธิ์มาขึงพืชเสียบประจานให้คนทั้งประเทศปาก้อนหินใส่ด้วยการดูถูกดูแคลนคำเหยียดหยามตนไม่แน่ใจว่าไปขอโทษกันแล้วหรือยังคุณกันกับผู้ร่วมรายการก็ยังไม่ได้สำนึกผิดหรือขอโทษกระแสความเกลียดชังที่มันเกิดขึ้นที่คุณประทับตาไปในสังคมนี้ให้เกียรติคนไทยด้วยกันให้ด่าคนไทยด้วยกันให้ไปตามคุกคามเขาจนถึงขั้นที่ว่ามีคนไปขู่เอาชีวิตพ่อเขาต่อให้ขอโทษแล้วสำนึกแล้วสิ่งเหล่านี้ยังไม่ได้หายไปและคุณอาจลืมไปแล้วว่านี่คือคนไทยด้วยกันหรือแม้กระทั่งผู้มีอำนาจที่ยังเฉยๆเช่นท่านนายกรัฐมนตรีหรือท่านที่ถูกกล่าวหาอย่างหนักดิฉันไม่เห็นว่าคุณกันจะทำในสิ่งเดียวกันนี้กับผู้มีอำนาจด้านกันจอมพลังก็มีการตอบโต้นะครับว่าถ้านักสิทธิ์ขอไปนั่งในรายการแล้วตนไม่ได้ไปนั่งด้วยก็แสดงว่าขึงพืชตนหรือไม่มันไม่ใช่นะสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนั้นคือเราเนี่ยพยายามอธิบายว่าในมุมของชาวบ้านมันเป็นอย่างไรตนเชื่อว่ามันก็มีความรู้สึกว่าเหตุผลคืออะไรตนก็รับฟังที่นักสิทธิ์พูดการบอกอีกนะครับว่าผมหยุดไม่ใช่ผมไม่หยุดไม่ใช่ผมดันทุรังที่ทำต่อแล้วจริงๆเนี่ยการที่เขาออกมาพูดผมกับคนที่อยู่หน้างานรู้ดีที่สุดว่ามันมีภารกิจอะไรที่อยู่ในนั้นแล้วภารกิจที่อยู่ในนั้นมันประสบความสำเร็จด้วยตอนนี้คลิปผมก็มีภาพผมก็มีผมมีภารกิจที่ซ้อนอยู่ด้านในทั้งหมดแต่เราเปิดตอนนี้ไม่ได้ถ้าคุณไอซ์เอารูปผมไปก็แสดงว่าคุณไอซ์ขึงพืชให้ เอฟ ซี คุณไอซ์เนี่ยมาด่าผมสิถูกไหมผมไม่ได้ไปเป็นอะไรอย่างนั้นเลยผมก็แสดงความคิดเห็นบ้างสิ่งที่ตนทำเป็นปฏิบัติการทางทหารและไม่มีพลเรือนเขมรเสียชีวิตเลยแต่ไทยเสียชีวิตเป็นจำนวนมากอะไรอะไรก็ผม ทำให้นางสาวรัชนกครับกล่าวว่าจุดศูนย์กลางของจักรวาลเลยนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าตนก็ไม่เห็นด้วยกับเหตุผลที่อังคณาให้ไปตอนนั้นแต่มาตรการเป็นอย่างไรต้องมาดูความช้าเร็วหนักเบาเพราะเราเป็นประเทศที่ตอนนี้กำลังได้เปรียบไม่ควรที่จะทำอะไรที่สุดท้ายแล้วเราจะเพลี่ยงพล้ำแน่นอนว่าคุณอังคณาอาจจะพูดผิดหรือไม่ถูกหูใครไปบ้างแต่ต้องยืนยันว่าเขาเป็นคนไทยตอนระเบิดลงตนก็ร้องไห้แต่จะให้มานั่งถ่ายคลิปหรือโพสต์ว่าร้องไห้มันก็ดูจะแสดงเกินไปวันนี้กันจอมพลังเปลี่ยนน้ำเสียงอาจจะมาเล่นบทพ่อพระที่ถูกกระทำตนก็เห็นใจเป็นอย่างยิ่งที่ถูกตั้งคำถามหนักมากขอส่งกำลังใจจริงๆกันจอมพลังจึงกล่าวทันทีว่าไปเรื่อยเลยเพราะตนเนี่ยถามจากโพสต์ที่นักข่าวเอามาลงวันนี้ในมุมของหลายคนต้องตั้งหน้าตั้งตาทำโดยห้ามถามหรือไม่อย่างไรก็ตามครับภายหลังจบการปะทะคารมผ่านรายการแม้กันจอมพลังจะเป็นเพียงแค่การโฟนอินครับแน่นอนครับว่าหลังจบรายการเนี่ยมันก็กลายเป็นกระแสกันขึ้นมาโดยส่วนหนึ่งก็ให้กำลังใจคุณกันนะครับแต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งครับที่บอกว่ากันจอมพลังดูเปลี่ยนไป โดยทางด้านของบักบอยครับซึ่งเป็นคนเขมรคนดังครับที่เรียกว่าออกมาเย้ยกันจอมพลังโดยบอกว่าทำไมกันจอมพลังดูเปลี่ยนไปนุ่มนวลไม่แข็งกระด้างหรือเป็นเพราะกันจอมพลังเจอของจริงหรือเปล่าเห็นเมื่อก่อนใครแตะต้องอะไรไม่ได้
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดหัวใจรายงานตัว การเปลี่ยนไป การเปลี่ยนไปแล้ว นุ่มนวลเชีย ไม่แข็งกระด้างเหมือนแต่ก่อนเลยนะ เจอของจริงหรือเปล่าฮะ แต่ก่อนนี่โอ้โหใครแตะไหลนิดหน่อยไม่ได้นะ แต่ตอนเนี้ยการเปลี่ยนไป การเปลี่ยนไปแล้ว สุภาพนุ่มนวล สงสัย มีอะไรอีกเยอะ นะ เออโคตรมันเลยว่ะคู่เนี้ย ถูกคู่แล้วนะมวยคู่เนี้ยคือแบบ น้ำหนักนี่เท่ากันเลยนะ งานเนี่ยคือใครที่แบบ ขาวสะอาดอะ ชนะ เหลือๆนะ แต่มึงเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่แค่รู้ว่า จากเหตุการณ์ที่แบบปะทะกันกับ ไอซ์ รู้สึกว่า นุ่มนวล ขึ้นเยอะเลยเนาะ แต่ตอนที่ คุณอังคณาใช่ไหมโอ้โห สุดยอดเลยนะ แต่ตอนนี้ก็เห็นแบบไอ้พวกนักข่าว เริ่มจะออกมาวายสวยกันแล้ว นะขอโทษขอโพยกัน จริงๆนะ คุณอังคณากับ คุณสุนัยนะ เขาไม่ได้มาทำอะไรเพื่อเพื่อประเทศกูหรอก เขาทำทุกอย่างก็เพื่อประเทศมึงนั่นแหละนะ แต่มึงเสือกไม่เข้าใจ เจตนาของเขา มึงก็เลยไปลุมด่าเขานะอะไรที่เขาพูดมันเป็นเรื่องจริงพวกมึงก็ไม่ชอบกันนะ จะฟังแต่ไอ้เรื่องแบบปลอมๆนะเรื่องที่มึงชอบเนี่ยนิสัยที่แท้จริงของพวกมึงก็คืออย่างนี้นะอืมแต่ก็มีคนเขมรบางคนนะที่แบบ ชม คุณลัคนากับ คุณสุนัยนักศิษย์นะที่ออกมาทวงติงนะแต่สำหรับกูนะ กูไม่ชมนะเพราะว่า เขาไม่ได้ทำเพื่อประเทศกูเขาก็ทำเพื่อประเทศของเขาแหละนะ แต่บังเอิญประชาชนตัวเอง ไม่ค่อยมีสมองกันเท่าไหร่ก็เลยแบบคิดไม่ถึงนะคิดว่าเขาเนี่ยคือ จะมาทำอะไรแบบเพื่อประชาชนบ้านกู นะจริงๆมันก็เป็นเรื่องดีนะถ้าไม่มีใครที่ออกมาตักเตือนอะไรอย่างเงี้ยนะ พวกกูจะได้แบบทำงานแบบง่ายขึ้น นะเออแล้วมึงก็จะได้แบบทำผิดโดยที่ไม่รู้ตัว คิดว่าถูกนะเอออ่ะน้ำส้วมไหม กินน้ำส้วมไหม